หวานวันจันทร์ วันจันทร์ พ้อกันอีกแล้วครับ ครับผมพบกับผมนันเนมนะครับวันนี้ครับ กับ NE Channel นะครับผม ก็มื้อนี้ก็พาไปบ่อเหมาครับมื้อนี้ นะครับผมมื้อนี้ก็พาไปบ่อเหมาครับบ่อสมบัติฟาร์มนะครับผม คุณภรรยาครับกลับบ้านอีกแล้วครับมื้อนี้เข้าทางครับ ตอนนี้ก็ ตีห้าครึ่งครับผมกำลังเดินทางครับผมโอ้วันนี้ก็มาเล่าครับแท้ครับผมก็วันนี้นะครับก็ <laughs> กำลังเดินทางไปบ่อนะครับผมตีห้าครึ่งครับ ครึ่งครึ่งนะครับ ก็กำลังเดินทางครับโอ้ยคันว่าเลี้ยงตกปลานี่มันตื่นเช้าคักตื่นเช้าแน่นะครับพี่น้องแมวครับวันนี้นะครับ กะเตรียมพร้อมมาครับวันนี้เงียเต็มหลังรถครับมัน ครับผมหลังจากคลิปที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วกะนะครับไปแข่ง กับหมัน นะครับหมันอยู่ครับอาทิตย์ที่แล้วครับครับมื้อนี้ไปเบิ้งครับมื้อนี้สิหมานวะครับเดี๋ยวเราไปพ้อกันที่บ่อครับผม จวดครับผม ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ่อแล้วนะครับผม นะครับ นั่งแถวนี้ครับวันนี้
ปลานิน โอ้พอมีกับมี
ครับผม
มีอยู่หนึ่งท่านที่ไม่ได้สักตัว
ป่ารวมนะครับวันนี้
นี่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  <laughs> เราได้แต่ปลาดุก เสียนปลาดุกเขาเย้ลุงเมื่อวานเนี่ยได้พุละโต เมื่อวานนี้กินกุ้งฝอยนะครับ
สอง
<laughs> เออ
สามครับ ครับ ตามด้วยตัวนี้ครับหัวเชื้อแดงเดือดนะครับ
วันนี้ก็เป็นแมตช์สบายๆของบ่อตกปลาสมบัติฟาร์มครับเราก็จะเปิดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ปลานิลเริ่มออกสู่ท้องตลาดนะครับราคานะครับตอนนี้หกสิบสามบาทคุณนะแพงแพง
นะครับตามด้วยตัวนี้ครับ
นะครับแต่ว่ากับใครก็ว่างันนะครับที่เมื่อกี้ช่วงเดือนที่แล้วครับหกสิบแป เจ็ดสิบนะครับแล้วก็หายากพร้อม นะครับเขาไม่อยากขายให้เพราะว่าเขาต้องแบ่งให้พ่อค้าประขาประจำนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ปลาก็เริ่มออกสู่ท้องตลาดครับจากเขื่อนอุบลราชถ้าเป็นไปได้นะผมจะวิ่งเอง นะครับถ้าวิ่งเองนี่ปลาไม่มีตายสักตัวครับเพราะว่าเราเอามาลงบ่อโดยเฉพาะครับเราไม่ได้น็อกแบบ
ครับ น้ำ หนึ่งครับผม
เอาไปขายนะครับเพราะนั้นปลาจะไม่ตาบอดแต่ว่า ถ้าบางแมตช์บางสัปดาห์ที่ติดภารกิจเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ที่ขอนแก่นประจำครับผมอยู่ที่ชัยภูมิ นะผมจะอยู่ ขอนแก่นกลับบ้านทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะนั้นก็อาจจะให้รถมาลงบ้างนะครับ เราก็เลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดนะครับอยากได้ให้ปลานั้นแข็งแรงทุกตัวครับแต่ว่าแมตช์นี้เป็นที่น่าพอใจครับไม่มีปลาตายสักตัวนะครับ ก็ถือว่า ดีนะครับก็ถือว่าปลาแข็งแรงทุกตัว นะครับ สำหรับปลาสามร้อยโลเฉลี่ยเมื่อวานก็ออกไปประมาณร้อยร้อยเศษนะครับร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับตีเฉลี่ย นะครับปลานี่ก็ร้อยกว่าโลนะครับหลุดขาดเยอะครับเมื่อวาน นะครับช่วงเช้าปลากินทางฝั่งทิศตะวันตกนะครับแถวแนวรั้วนะครับ ส่วนช่วงบ่ายครับปลากินทางฝั่งตะวันออกหน้ากรรมการนะครับ หมายว่างเยอะครับสามารถย้ายได้นะครับ
ครับผม โอเคครับมื้อนี้ ผสมเสร็จแล้ว ไปแล้ว อู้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 ย่อน
ก็เจอ
ย่อนแล้วเฮ้ย อู้เรียบร้อย จืด อู้ เค็งบ่บัดนี้ ปลานิ่นน้อยตอดหางขี้กระเดียน
มันก็ที่นี่ไงเรื่องเมียก็ไม่ได้ดีที่เรื่องไหมไหม
<laughs> นิดหน่อยมาลากหางขี้กระเดียน
คิดว่าไปท้องกันน่ะ เมียบ่
บ่เหลือ ตั้งแต่ลากบัดนี้แล้วเป็นตัวแล้ว
เดี๋ยวสั่งเข่านะครับ สั่งเข่านะครับ
ต้องเคยเบียร์จะไปสาม คันจ้างจริงไงต้องกินตั้งแต่ตีห้าพุ่น ตั้งแต่นี้กินบ่ายสาม
แต่ยังว่าต้องสั่งไว้ครับ
อืม ลาแล้วใช่ไหม อืมตอนนี้ตอนเช้า ตอนเช้าตั้งตีสี่ครึ่ง ไม่ยังเหลืออยู่ติบางหมอ โอ้โอ้โอ้เอาเว้ย ได้เราเว้ยคนอยู่ร่องคนน่ะ นี่มึงอ่ะนั่นมันยังไม่ได้มันยังเป็นไปไม่ได้
เออ ครับตัวแรก จำริบครับ คืนสวดเลยนี่มันไหลลงคอเลย เรียบร้อยครับหนึ่งตัว ยังครับ ออกมาสามโลนึงครับใส่ไปหมดแล้วโลนึง มันบ่พอหรอครับมื้อนี้ เจ้าไปเอาน้ำผมก็ได้อยู่บ่นะผมก็ไป <laughs> ไปอยู่ครับ ครับ วันที่เจ็ดเนี่ยครับ วันที่เจ็ดเนี่ย
อืมก็คืออยู่ดิแม่นติ แม่นอยู่ดิล่ะ แม่นนั่นน่ะ นั่นน่ะเอาบ่บ่บ่
เกี่ยว
เอ๊ะ
แท้
แม่นบ่ นิ้นแหละ นั่นน่ะ
นี่อยู่ครับแต่ว่ามันเกี่ยวแท้ละตัวนี้ เกี่ยวทอง
บ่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 ใจเย็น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  ไปทางไหนที่ต้องบอกดีๆเลยนะ
ตัวแรกได้เพิ่นได้หลายตัวแล้ว
เกี่ยวแค่
นะคะเพิ่นได้หลายตัวแล้วนะคะ ใส่จังว่าตัวแรกเพิ่น
โอ้น้ำขึ้นเลย
ที่ตึก
เกี่ยวว่าเดี๋ยววะ
ตากะกำเมียมาน้ำในเด้อเขา
ครับ เอาเดี๋ยว
ขายอยู่เนี่ยอย่างนี้ไป เกี่ยวท้องเลยดิ
ไม่งั้นผมบอกแล้วว่ามันเกี่ยว
แขนเลย
มันย่อมจะโดดแล้ว
โอ้ยอยู่ไกลปานใดก็สิไปตักกด
ครับเดี๋ยวผมลากใส่
โอ้ต้องไปต้องไปต้องย่างไป
ครับขอบคุณครับ มาแล้วเกี่ยว
ท้องที่เดียว
แล้วผู้ใดบอกกับปลาน้อยหนีจากเนาะ
โอ้เพียงเอาเพียง
เนี่ยน่ะถุงพันซีน่ะเจ้าก็เอาถุงไปฝากเพิ่น เจ้เพิ่นปวดลงน้ำเจ้าก็ปวดใส่ถุงไว้ให้นี่เด้อว่าซั่นน่ะ
กดใส่ถุงไว้ให้เด้อค่ะสิไปนับเก็บเอาดอก
เอาถุงฝากเพิ่นไว้
บ่ได้ซื้อถุงมาไม่น่าถุงน้อย
ขนาดถุงสายด้วยแต่น่ะบอกกรรมการสองถุงเอา
เอาเอาถุงไว้พี่เลยก็ได้ครับ
ย่างเสียเคลื่อนแค่ท้องนี่ก็ได้ตัว
ความคิดที่ดี
มันบอกปลาน้อยน่ะ
ลอยจริง
อย่างนั้นบัดนี้
มันด่าที่เกาหลี
อยากไปถ่ายรูป
ใส่สีดาครับดาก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 
ปวดเมื่อคืนเมื่อเช้านี่จนว่าแม่โทรนับเนี่ยตื่นสวย
แม่จมมาสั่นมาหอดค่ะ เจ้าพ่อได้ลูกอยู่เย็นก่อน
ตักปลาแม่ตักปลาแต่แม่หูจักหน้าที่เอาความว่า
ใส่หาเจ้าพ่อได้ลูกได้หรือ
เมียเมื่อวานเนี่ยย่างแล่นเลยกินแล่นมันเอากินซุปซุปบ่
โอ้
ใหญ่
แกมัน
หลายหลาย
เมื่อวาน
เงี้ยเอามาสองห่อ
โอ้ยปลาอย่างอ่ะคือแห้งแท้
บ่ยอมไม่เดี๋ยวนี่
มันบ่น่าปลานิลเด้มันแห้งเกิน คือแห้งแท้ ปลานิลใหญ่ติ
นี่เถื่ออยู่ตรงนี้ก็ตรงนี้ตัว
บ่มันปลานิลมันบ่น่าแห้งปานนี้
ทั้งวันซึ่งเนี่ย
มันบ่แม่นปลานิลเด้ดิ
สด
ปลานวลจันทร์ นวลจันทร์
จันอีสบอีสบอีสบเทศ
นวลจันทร์ครับนวลจันทร์ นวลจันทร์
วันนี้มันสีแห้งมันนี่ดิมัน
แม่นผมก็ว่าอยู่ ปลานวลจันทร์
เอามาขายป่ะเนี่ย
บ่ล่ะครับ ผมเอามาสามโลนึง
ปลาปลาได้วันนี้ขึ้นโลละร้อยห้าสิบเลย ได้แล้วหัวไม่ได้แล้ว
โอ้
แล้วว่าขันปลาเมื่อกี้เนี่ยตีหดผู้สุดท้ายเงียบทุกวันเนี่ย โอ้แล้วนั่นเราต้องกล้าขาย
โอ้
หน่อยเดียวเนาะ
ว่าอยู่มันคือ
มัน
จันทร์ครับ
นิดหน่อยดิ
มันว่ามันคือแห้งคัก
มืออยู่ตลอดเลยไหม แห้งไหล
เรียบร้อยนอกแล้วครับผมขอบคุณครับ โอ้ จันทร์
ลาบลาบ
หลับอีหลีแล้วครับ
แล้วได้ได้ปลาไม่เขียนเปลี่ยนเงินเปลี่ยนเปลี่ยนค่าเราค่าเบียร์ด้วย แล้วเราต้องมีเบียร์เบียร์ด้วยกันเปลี่ยนเงินกับพี่ด้วย
อ๋อครับนวลจันทร์ใสสวยครับผม หนึ่งตัวครับโอ้ โอ้เดือดทะวะลงไป โย่ what's up ครับ ก็วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผม หมด ความ สุขความมันแล้วครับวันนี้นะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ครับวันนี้จบ ด้วยการ จัดปลาเล็กนะครับผมวันนี้นะครับเก็บตกบ่อสมบัติฟาร์มครับวันนี้ก็ นะครับได้ปลานิลสองตัวนะครับ ตัวหนึ่ง กลืนตัวหนึ่งเกี่ยวตูดนะครับผม กับอีกตัวหนึ่งป่านวลจันทร์ครับผมใส่งามอยู่ครับผม นะครับ วันนี้ ถือว่า รอดแห้วนะครับ วันนี้รอดแห้วนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงาน ของเรากันครับ วันนี้ที่บ้านแฟนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขับรถสักแป๊บครับเดี๋ยวไปเจอกันครับผม โย่ ตบเด็กครับ โอ้ เทครับ เทครับวันนี้โอ้ยโอ้ยขวม มันคว่ำ เงี้ยว
นี่ปลาเกียร์ใช่ไหม เออปลาแก่หน่อยเนาะ
วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจพิชิตปลาน้อยครับผม <laughs> ผมนันเนมครับก็สิกลับบ้านแล้วครับวันนี้กลับขอนแก่นแล้วครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ